รอวันเธอว่างเลยครับจัดไป ได้ครับแม่เดี๋ยวแม่บอกหนูทีนะเดี๋ยวลืม ขอบคุณครับ เฮ้ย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  ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มา ขอเวลา3 นาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา ครับครับ น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า น้องรู้ไหมน้อง พี่รอเวลา รอวันควันตาว่างรัก จะขอสมัครเป็นแฟนควันตาจะขอสมัครเป็นแฟนควันตา มีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม โอ้โหข้างล่างนี้แรงดีมาก อ่ะโททำไมล่ะน้องทำเมินล่อพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันควันใจว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา มีเวลาให้พี่ปีไหน จะมีเวลาให้พี่ปีไหน อะโททำไมล่ะน้องทำเมินล่อพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันควันใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา มีเวลาให้พี่ปีไหน จะมีเวล ให้พี่ปี ไหน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมา ขอบคุณมากครับแม่ มา ครับผมครับผมได้ครับแม่ โอเค มา จดหมายเดี๋ยวเก็บรวบตึงนะ ครับผมได้เลยแม่ น่ารัก โอเคครับแม่น่ารักมาก ยอมตายเพราะน้ำตาลเหรอแม่จะเป็นเบาหวานใช่ไหม อะไรนะ คิดถึงเหมือนกัน ยอมตายเพราะน้ำตาลแม่เนื้อหอมพี่แทบจะตรอมใจตายหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ต่างมายื่นใบ สมัคร พี่รักเธอลงละเมอแทบตายชักแต่ไม่กล้าจะบอกรักอยากแอบทักบอกรักเธอ โอเค อะไรนะแม่ เดาใจฟ้าเสียงรักเจ้าแบบเดาใจฟ้า ไม่รู้ว่าเทวดา จะเห็นดีด้วยหรือไม่ โอ้โหแม่เสร็จแล้วมันหายไปใช่ไหมนี่รอยเก่า ห่วงด้วย โอ้โห ไปเอากระเป๋ามาแล้วเก็บขายหนึ่งเครื่องได้รวยแล้วไม่ต้องร้องเพลงเลย อะไรนะแม่ อ้าว ห่วง ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า เสียงดี แล้วอะไรนะแม่ กรณิกาแม่ชอบกรณิกาใช่ไหม กรณิกาอยู่ไหน หัวใจ ที่คร่ำครวญหา ทุกที่ พี่เริ่มนี่เซ็นนะแม่หรือแม่ถ่ายหรือไง เซ็นนะโอเค เดี๋ยวจะหมดรอบเซ็นแล้วนะอีกสองเครื่องพอ ยินดีรับเดน กระเป๋าด้วยเหรอ จะติดไหม ติด ยินดีรับเดนนะแม่ใครใจดำหนอทำเธอเศร้า จึง สมเศร้าเงียบเหงา หรือดี คงเสียทีคนเลวชะกันจูบมัดจำ ขอบคุณครับ อ๋อเซ็น มาถือนี่นะ แม่อยากตามไปบ้านโอ้4 ชั่วโมงเลยนะแม่ เอามาอ้าวน้องก็จะให้เซ็น รูปมันเล็กๆ2 อันนะ นี่เก็บอย่างเดียวเลย ใครล่ะก็ฉันเองไง ครับแม่ เซ็นพัดให้แม่หน่อยอ่ะหยิบพัดมา ขอลายเซ็นหน่อยได้ครับขอบคุณครับแม่ อะไรแม่มนต์รักลูกทุ่ง เอกลักษณ์ลูกทุ่งของแคทริยาโอ้โห เสียงเพลงลูกทุ่งแว่วมา ได้ฟังทุกคราแล้วพาม สุขใจ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จากการทำนาทำไร ที่ทุกมองมนก็คลาย หายเหมือนได้กิน ยา คนแรกที่ทำให้รัก สาวแหล่ ร้องไห้แม่ โอ้โห ขอเพลงลึกด้วย โอเค คนแรกที่ทำให้รักคนแรกที่ทำให้เจ็บขนาดหายใจยังเจ็บคิดดูว่าเจ็บแค่ไหน ขอบคุณที่หลอกให้รักเกลียดตัวเองนักที่หลงปากใจ ยิ่งมากับคำว่าใช่ยิ่งเจ็บจะตายใช่เลยใช่เลย หมดรอบเซ็นครับอ่ะเก็บโทรศัพท์ของท่านไปก่อน นะครับ